สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ อ่ะมื้อนี้ผมจะมา เอ่อเสนอวิธีหมักหมูให้มันนุ่ม อ่าเราสังเกตเนาะครับเนาะเวลาเขาไปกินหมูย่างหมูกระทะเอ่อที่เขาขายเป็นบุฟเฟ่หรือว่าเป็นหัว เอ่อราคาเท่านั้นตอนนี้ไปกินอยู่ร้านหมูกระทะแล้วหมูมันสิ หมูมันสิบอกง่ายๆว่าหมูสิบ่เป็นแบบนี้เนื้อหมูอ่าเนื้อหมูสินุ่มๆแล้วก็ บวมๆอ่า นั่นละวิธีหมักของเขาเขาหมักแบบใดอ่าเดี๋ยวผมสิหมักให้เบิ่งแต่ว่ามื้อนี้เนี่ยผมสิหมักสำหรับใส่บ่บ่ได้หมักแบบของเขาเด้อครับจะเคียงหมูเขาสิหั่นมาให้แบบนี้เด้อเอออันนี้มันแข็ง อ่าเดี๋ยวผมสิเอาอ่อนๆนี่หมักให้เบิ่ง นี่แป้งมันสำปะหลังสองซ้อน อ่า ที่ใส่ ที่ผมใส่น่ะคือมีแป้งมันกับแป้งข้าวโพดนะครับที่ผมเคยหมักเด้ออ่ะขยำไปเข้ากันทั้งสี่อ่า เทน้ำลงนิดนึง อ่าเทน้ำลงแล้วก็ขยำไปทั้งสี่แหละจนกว่าหมูน่ะสิอมน้ำเข้าไปเออ เห็นบ่ที่เขาเข้าไปกินหมูย่างหมูกระทะที่มันบวมๆนั่นละ เขาให้เขากินน้ำน้ำหนักสมมตินี่เห็นบ่ ส่องเบิ่ง นี่น้ำที่ใส่ไปว่างั้นน่ะ น้ำที่ใส่ไปเมื่อกี้นี่เออหมูที่อมไปเรื่อยๆหลังจากนั้นก็ใส่น้ำไปอีกครับ ใส่น้ำไปอีกอ่า แต่ผมที่ใส่ซ้ำนี่แหละน้ำ เขาสิมีเครื่องตีเออเขาสิใส่เบกกิ้งโซดาเข้าไปแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปแล้วก็ตีไปเรื่อยจังซี่ล่ะนี่ ตีไปจังซี่ล่ะ <coughs> ครึ่งชั่วโมงแล้วเขายังไปแช่ฟิต หมูก็สิอยู่โตละสินุ่มละ นี่ล่ะวิธีหมักหมูนุ่มหมักแบบนี้ เนื้อหมูมาขายน้ำร้านหมูกระทะน่ะที่เขาแพ็คเป็นถุงน่ะเขาเฮ็ดแบบนี้ <laughs> แล้วเขาก็ใส่เบกกิ้งโซดาน้ำแต่ผมไม่เคยใส่ผมสิใส่แป้งสองตัวคือแป้งมันสำปะหลังกับแป้งข้าวโพด แค่นั้นใส่น้ำมันพืชไปนิดนึงครับ นี่ แล้วก็ปล่อย ให้น้ำมันพืชนี่ซึมเข้าไปในเนื้อหมูเพื่อให้เนื้อหมูน่ะเวลาเขาประกอบอาหารมันสิมันเงางามอ่า สีสีสีบ่ซีด เอาต่อจากไอ้มักหมูแล้วเนี่ยพอหมูผมนุ่มได้ที่แล้วผมสิไปโยยน้ำมันในเบิ้ง ไอ้โยยแบบ แบบไอ้จีนแท้เลยว่าเขาโยยแบบไหน อ่าคำว่าโยยก็คือ เฮ็ดให้หมูนี่สุกเร็วเวลาเขาไปประกอบอาหารแล้วมันสิสุกเร็ว อ่าเดี๋ยวผมสิไปโยยน้ำมันในเบิ้งเดี๋ยวปล่อยให้ จักครึ่งชั่วโมงก่อนเอาถ้าเบิ้งตอนผมโยยครับเดี๋ยวผมสิ เอาครับเบิ้ง นี่ ครึ่งชั่วโมงแล้วที่ผมมักไว้เห็นว่าน้ำหายไปเบิดละอ่าหมูอมน้ำเข้าไปแล้ว อ่าบัดนี้เขาจะมาโยยโยยนี่เป็น เป็นการกรรมวิธีของของจีนนะครับของกล้วยจีน เอ่อสำหรับ เอ่อสมมติว่าเป็นตัวจีนเขาพัดได้หลายเขาจะโยยก้อนโยยให้เนื้อหมูนี่สุกประมาณหนึ่งเวลาเขาผัดเขาเขาก็ผัดเขาไปซะก่อน อ่า ผัดเขาไปจนได้ที่แล้วจึงค่อยเอาเนื้อหมูลงเพื่อให้มันสุกง่าย ตั้งน้ำมันไฟอ่อนๆแบบนี้ เอาเนื้อหมูลงเลยครับ นี่ละ นี่คือการโยย เนื้อหมูกับสีนุ่มนะครับ หลังจากเขาหมักเขาไอ้ คลุกไอ้แป้งมันไว้แล้ว กับใส่น้ำเข้าไป ถ้าเขาใส่ไฟแรงเนื้อหมูสีกระด้างนะครับต้องใส่ไฟอ่อนๆแบบนี้เลยลักษณะแบบนี้เลยครับนี่ นี่ละ แบบนี้ละ เห็นบ่เนื้อหมูกับสีนุ่มไปเลยบัดนี้ เตรียมไว้แล้วใส่เลย อ่ากรองเอาน้ำมันหมูออกนะครับกรรมวิธีการหมักหมูให้นุ่มกับวิธีโยยเอ่อสำหรับใส่อ่าโดยเฉพาะถ้าเป็นร้านราดหน้าก็จะโยยไว้แบบนี้เลยอ่า โอเคครับ ผมสิมาแนะนำแค่นี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนถ้ามีหยังเดี๋ยวผมสิอัดคลิปไปเบิ่งอีกครับผมสวัสดีครับ